เต๋อ ฉันทวิชช์เคลื่อนไหวแล้วโพสต์ถึงใหม่ดาวิกาหลังโพสต์ตัดพ้อหมดใจ หลังจากที่ซุปตาสาวสุดฮอตอย่างใหม่ดาวิกาออกมาโพสต์ระบุข้อความที่ทำเอาหลายคนคิดได้หลายอย่าง ซึ่งมีใจความว่าถ้ามันหมดใจแล้วอ่ะมันหมดจริงๆนะ ท่ามกลางแฟนคลับแห่แสดงความห่วงใยส่งกำลังใจและถูกจับตาเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือเปล่า ล่าสุดหนุ่มเต๋อ ฉันทวิชช์ ธนเสวี หวานใจสาวใหม่ได้เคลื่อนไหวเป็นที่เรียบร้อย โดยโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว เป็นภาพสาวใหม่ดาวิกายืนถ่ายคู่กับลูกโป่งสีเหลืองจำนวนมาก พร้อมแท็กหาและสติกเกอร์น่ารักน่ารัก เรียกได้ว่าเป็นการสยบความสงสัยเรื่องรักได้เลยล่ะค่ะ แต่ว่าสาวใหม่โพสต์ข้อความดังกล่าวข้างต้นนั้นหมายถึงอะไรกันแน่ แฟนๆก็ต้องรอติดตามความเคลื่อนไหวของเธอออกมาชี้แจงว่าอะไรยังไง เกิดอะไรในใจนะ ต้องรอติดตามนะคะ